สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายแมวจะเจียวหัวเทียมมาไว้นะคะนี่เสียหัวนะคะยายแมวซับเลย ยายแมวซับแล้วนะคะเสียหัว ยายแมวจะเจียวหัวเทียมนะคะ เจียวเก็บไว้นะคะเวลาทำไรมันสะดวก ไม่ต้องมานั่งเจียวอยู่ แล้วยายแมวเจียวหัวเทียมเสร็จยายแมวผัดผักบุ้งนะคะ น้ำตาล น้ำตาล น้ำมันหอยนะคะ วันนี้ไม่แกงนะบอกแกงมีแล้วเรียกว่าไปทำบุญ แกงอย่างมีเลยซีอิ๊วขาวนะคะซอสปลาเกี้ยว ชูรสสักนิด แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวแม่จะเจียวหัวเทียมก่อนเลยน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเจียวหัวเทียม จะมันร้อนเลยยายแม่เอาหัวเทียมใส่นะคะ เจียวตังใส่ผูกเอาไว้นะคะผูกแก้วก็ได้ผูกไส้ก็ได้เวลาทำได้มันสะดวกมือไม่ต้องมานั่งเจียวที นี่เจียวหัวนะคะยายแมวเจียว เดี๋ยวยายแมวจะตำเกี๊ยวกุ้งนะคะแต่ยายแมวเจียววันนี้ ก็เกี๊ยวปู อีหลวกมีโรยกระเทียมเจียวก็ได้ไม่ต้องมานั่งเจียวเสียเวลาอยู่เจียวทีเดียวไปเลย นี่เสียหัวนะคะยายแมวเจียว อ๋อเกือบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพอเรื่องก็ยายแมวปิดไว้เลยนะคะ ไม่งั้นไม้หมด เดี๋ยวยายแมวปัดผักบุ้งต่อนะคะ เสียหัวยายแมวซับ เหลืองแล้วนะคะเหลืองแล้วเหลืองแล้ว ได้แล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวปิดแก๊ส ตักเอาเตรียมเจียว ยายแมวใส่ผักบุ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแมวมีแกงส้มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะทำเกี๊ยวปู ปิดแก๊สนะคะเสร็จแล้วอร่อยอร่อย เอาเสร็จแล้วนะคะยายแมวเจียววัวเตรียมแล้วก็ ปัดผักบุ้งนะคะโอ้ยผักบุ้งกินร่อย จะต้องกินร้อนๆนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะตำเกี๊ยวปูนะคะเดี๋ยวโรยเดี๋ยวเตรียมเจียวแต่ยายแมวเจียวเอาไว้นะคะ เดี๋ยวกินไก่กินผักบุ้งร้อนๆครับยายแมวก็มาเลยนะคะ รับรองว่าร่อย เดี๋ยวอะไรยายแมวนึ่งเลยนะคะนึ่งแล้วก็เอาไปปีเจ้าก่อน น้ำจิ้มก็ไงแมวก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ได้นึ่งอ้ออ้อปูอัด แล้วก็นึ่ง น้ำจิ้มยายแมวไม่ต้องตำ แต่รู้แต่ว่าผักบุ้งร่อย เดี๋ยวยายแมวไปตัดเป็นเคี้ยวนะคะ โอ้ยเหล็กควันกุ้งจ้ะ ยายแมวไปห่อเกี๊ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน